กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้ก็มาพบช่อง POAGG นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาขาย ไอ ดี PES นะฮะเป็นทีมนี้เลยโอเคเป็นทีม full team บาร์เซโลนานะครับผม โอเคพี่มันก็ไม่ใช่ full team บาร์เซโลนานะครับผม คือ เอ่อ มีบาร์ซ่าหกตัวนะฮะตัวแรกก็คือเมสซี่นะครับผมเนี่ยคือตัวเติมนะครับผมหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมถึงมีเงินก็ซื้อไม่ได้เออประมาณนี้นะครับผม ก็คือเป็น คือเขา ยังไงจะให้พี่พูดยังไงคือมันไม่มีขายแล้วเนาะเออ คือมันไม่มีขายแล้วก็ บอกเลยว่าคุ้มกับราคาฮะตัวที่สองก็คือโรนัลดินโญ่นะครับผมคือพี่บอกเลยว่าตัวนี้นานๆทีจะมานะครับผมโรนัลดินโญ่ stat หนึ่งร้อยนะครับผม พี่บอกเลยว่าทีมนี้สวยแน่นอนนะฮะไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเพจพี่ได้นะครับผมเพจพี่ <laughs> เพจพี่ว่ะเพจพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ ลิงก์ไว้ให้เออประมาณนั้นน้องใครสนใจก็ไปติดต่อเพจพี่ได้ ฮะก็บอกเลยอิเนสต้าก็น่าตัวน่าสนใจนะครับผมพี่บอกเลย โยฮันครับก็มีนะครับผมบอกเลยก็ มีแต่นักเตะสวยๆนะทั้งนั้นเลยนะครับผมโยฮันครับก็เป็นนักเตะที่สวยมากนะครับผมคือแพ้ พี่ความรู้สึกนะความสไตล์คือลุมเบริเก้นะครับ พี่พี่ว่านะสไตล์มันนะเออสไตล์เดียวกันแต่จะยิงไม่คมเท่าลุมเบริเก้นิดนึงนะพี่ว่านิดนึงนะครับผมพี่ว่าสวยๆเลยใครสนใจก็ติดต่อเพจพี่ได้นะครับผมเข้าไปคุยกันก่อนได้ครับราคาก็ นิดหน่อยฮะนิดหน่อยต่อต่อกันได้ครับผมลดกันได้ มาคุยกันก่อนครับผมพี่บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ไอ ดี นี้ ใคร ใครพลาด ใครไม่ได้ไป ถือว่าพลาดนะครับผมพี่แอบเสียดายนิดๆนะครับผมว่านี่มันสวยจริง มาดูตัวสำรองฮะก็ มีโรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่นั่นแหละถ้าอ่านไม่ไม่ผิดเอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยโอเคฮาแลนด์ โอ้โหโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆ พี่ว่าเออ เหมาะเลยอะเหมาะสวยมากทีมนี้ราคาไม่เกินห้าร้อยเข้าไปดูในเพจพี่ก่อนได้นะครับผม เข้าไปดูได้เออตัวสำรองก็อื้อหือบอกเลย ก็พอมีเล่นฮะพี่บอกเลย feature ไม่ต้องพูดถึงสิ้นปีก็หมดแล้วฮะ feature อยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับผม ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับผมกดลิงก์ เลยนะครับผมกดลิงก์เข้าไปดูในเพจพี่ได้ติดตามเพจพี่ด้วยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพี่ด้วยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่เออหาไอดีใหม่ๆมาขายให้น้องนะเออประมาณเนี้ย โอเคครับก็คอมครับผม